ทันหรอกตังไม่ทันหรอก
พูดอย่างนี้ดูถูกรถผม
คนขับช้า
คนขับช้าบ่ นี่ครับจันชายมาดูลาดราวไว้อีกแล้ว
สู้รุ่นเป็ดไม่ได้หรอกเนี่ยโอ้โหจันชายเนี่ย
ทำไมดูถูกรถผมขนาดนี้
<laughs> ไปขุดออกมาจากในป่าไหนนี่
รถผมอ่ะเห็นแต่สภาพสีไม่สวยอ่ะแต่ทำงานอ่ะ
ไอ้ยะ อ่าแต่คนขับไม่ฝีมือนะไอ้ยะ
เออ
อืมเอ
หยอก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 
อ
เออหยอกไม่ได้หยอกออกสื่อ
จันชาย
แค่พูดเล่นแค่นี้
<laughs> อันนี้อันนี้ย้ายมาจากไหนนี่
นี่สายตีสิบหกนี่
อ๋อที่ว่าไปเปลี่ยนไอ้นี่ด้วย
ไอ้ตรงที่ไปส่งเมื่อเช้านะ
ก็ไปขุดไอ้ที่จานชูคุณไม่ได้
ฮะ ที่ไปส่งเมื่อเช้าอ่ะไม่ใช่
ฮะ ฮะ
อ๋อกุศานะ
ที่ไปส่งเมื่อเช้าป่ะ
อืม
ไม่ไอ้นั้นก็พาย
นี่ครับตอนนี้ซุปเปอร์เกรดเราก็อยู่นี่แล้วก็เจ้าวาเลนไทน์ครับเพราะว่าอยู่ใกล้ก็เลยย้ายมาเลย
นี่พูดให้มันถูกสิย้ายมาบาร์เนะ
มันทำอะไร
อืม
ใช่ไม่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็ต้อง
มันทำอะไร
มาเซาะร่อง
เอา
น้ำก่อนไงให้น้ำมันซึมเข้าหากันแล้ว
ก็คือ
หน้าดินมันจะได้แห้งแบบ
ทำทางไปเลยนะพี่
ทำไม่ได้มันต้องเซาะร่อง
ก็ซ้อร่องไงเอาดินขึ้นมาปูทางไว้อะ
ก็ให้น้ำมัน
เกาดินหน้ามามาปูทางไว้เลยมันจะได้แห้ง
น้ำมันรวมกันอะ
นั่นแหละ
เนี่ยต้องเซาะหมดเลยรอบเนี่ย
อืมนี่ครับเอาเจ้า วาเลนไทน์น้ำหนักมันไม่เยอะครับมาไล่น้ำออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมเอาเที่ยวไปเคลียร์ก่อนครับสี่สิบเที่ยวครับวันนี้
เขาได้เขาได้ลอง
สี่สิบเที่ยวครับผม
ไอ้เม็ดกว้างเท่าไหร่ สองเมตร สองเมตรยี่ป่ะ
เดี๋ยว
ได้อีกสองวัน ก็กลัวเวลา
สี่สิบเที่ยวพี่วันนี้
ถ้ามัน
พันหนึ่ง
เหลือน้อย
พันหนึ่ง
ถ้ามันเอียงก็
เฮ้ยน้ำมันพันหนึ่ง
เพิ่งพันหนึ่งใช่ไหม
มือรื่นขึ้นมา เล่นตลกกัน
เออแล้วค่อยโทรบอกทีหลัง
นี่
เออมือรื่นขึ้นมาก็เอามาให้พี่สัก
นี่ ทำอะไรนี่
เอามา เอามาห้าพันเลยอะน้ำมันอะมีที่ถังใส่ไหม
พี่เอาน้ำมันเท่าไหร่ของพี่ตินอะ
หืม
น้ำมันพี่ตินเท่าไหร่
เอาวันนี้นะ
อืม
ที่เติมวันเนี้ย
โอ้
อืมที่พี่เอากระดอนไปใส่อะ
เจ๊เอ้ยไม่อยากขยับรถแบบนั้นเลย
ห้าร้อยเฮ้ยไหน
เติมให้มันแบบ
โอ้ที่เอาไปเติมเมื่อเช้านะห้าร้อย
ไม่ต้องเกรงใจอะไรเลย
เดี๋ยวพี่จะเอาเงินสดให้เขาเลย
แบบนี้โอ้โหกังวลมากเลยไหน
เดี๋ยวพี่จะจ่าย
ไม่
น้ำมัน
เงินสดเขา
แกจะได้ไม่ผมจะลงลงวันนี้เลยไม่ต้องจ่ายกระทรวงได้แกจะได้รู้แล้วพี่ค่อยค่อยค่อยให้หักลบกันในบัญชีต่างหากเลย
มันวิ่งไปไหนเนาะต้องใกล้จะ ซื้อไอ้ อะไรมาไว้ทำกินด้วย
อ่าอ่างั้น
เกือบเต็มถัง
เพราะว่า
ก็ลง
หมดเลยนะ
ผมจะส่งเที่ยว
เยอะจริง
มันขึ้นมานะ
เนี่ยให้
แต่นี่เท่าแก่เขามารวมกันหมดแล้วเอาเสบียง
พี่โอ ก็
เออ
อะไรมาแล้วเหลือแต่กับข้าวทำกินแค่นั้นแหละ
คือไอ้เที่ยวกับรถน้ำมันนี่คือจะส่งให้พี่ติน
เออเอา
อย่างนี้
เพราะวันนี้พากันใช้น้ำมันพี่ตินด้วยไง
ล้นหม้อ น้ำมันศูนย์ของผม
ใช่
นั่นใช่ไหม
ไม่ได้ใช้
มันไม่ได้เติม
แต่พรุ่งนี้ลุงไม่เติม
พรุ่งนี้เติมอยู่
พรุ่งนี้ลุงไม่ได้เติม
ติ้ง
ไม่งั้นก็ถ้าไม่เอามาถ้าพี่เอางั้นก็คือผมผมจะไม่ส่งให้พี่ตินก็คือผมส่งให้พี่โอเลยพี่ก็เอาค่าน้ำมันถ้าเขาถามเทบอยไงพี่ก็
ต้มไง ต้มยำไง เอาออกมาล้างดีๆก็เอาออกมาวะเอาไปทำไมนะ
ค่อยว่ากันเองเด้อ
ต้มก็ต้ม
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาเงินสดให้เขาเลยก็ได้เงินสดให้เสียติน
ไม่งั้นก็เอาเนี่ยในเพราะเงินที่พี่วิ่งได้ยี่สิบหกเที่ยวประมาณกันอยู่กับผมนั่นแหละตอนเนี้ย
เขาโอนมาหรือว่ายังไง
และมันตอนนอนอยู่ตัวไป
เขาโอนมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็เองก็โอนมาให้พี่เลย
อ่างั้น พี่เอาหมายเลขบัญชีให้ผมแล้วก็
เออ
พาดูโมแบตกับรถไอ้แม็ก
ค่าน้ำมันอามพันหนึ่ง
เออเออ
ให้ดูเด้อกับรถหกล้อคันใหม่อะ
ของพี่พันห้าผมก็จะโอนให้พี่ตินคืนเลยจะได้เราไม่จะไม่ต้องพี่ติน
ไม่เห็นอยู่บ้านช่างกล้องมั้งรถอ่ะ
อืมเอาเอง
ก็คือพันพันห้าพี่ห้าร้อย
แม่เอาไว้ไหนวะแม่เอาไปส่งที่ไหน
ไอ้อามนั่นที่เหลือผมจะโอน
ไม่ไอตัวนั้นน่ะไอตัวนั้นเดี๋ยวเขาจะตัดงานเราตรงนู้น ไอที่เขาให้มาพันหนึ่งอ่ะแต่ว่าไอ
ไม่ไม่ไม่ใช่พันหนึ่งที่เราไปวันวิ่งมานะ
อืม
เนี่ยที่เติมวันนี้ก็คือเนี่ยไองานงานที่เราวิ่ง
เอาสายสาดมา น อนไงไฟ
ไม่ไอที่เติมวันนี้เดี๋ยวพี่จะเอาเงินสดให้เสียตินเลย
เมื่อวานอ่ะ อ๋อแล้วโอนโอนพี่ส่งหมายเลขบัญชีมาในแชทแล้ว
มันมีสายไฟมาถึง
เออเออเออเดี๋ยวพี่เอาเลขบัญชีให้เอง
ทำไมไม่โอนให้เสียติน
ฮะ
เขาจะโอนให้พี่ตินเขาเราวิ่งงานเขาโอนให้เรา
อะไร
เออเอาเงินสดให้ดีแหละเผื่อลูกน้องอยากเห็นดีแล้ว
ก็เนี่ยใครโอนให้เราอ่ะดีแล้วเราเวลาเราจะใช้อะไรมันไม่ลำบาก
ทำไม ตอนนี้คือบอก
โอนให้ไปตินกันนู่นเลยอะดองอีกแล้ว
อะไรไม่เข้าใจ
วันต่อวันถ้าเสียตินก็
อันนี้เขาโอนให้วันต่อวันครับแกเอาหมายเลขบัญชีพี่ไว้
ไป
ไม่จะแซ่บ
แล้ว
อืม
กินคนเดียว
งั้นเดี๋ยวไม่ต้องลงบินในน้ำมันอ่ะ
เอ้ยกินทั้งวันแล้ว
ฮะ
ลงแค่ของพวกชงพวกนั้นพอ
ใครกินทั้งวัน
เอ้ย
โอ้ยดีเลย
เดี๋ยวเราก็จะบอกเดี๋ยวพี่จะหาแล้วให้
ของ
พี่กี่เที่ยว
สี่สิบ
ไม่เข้าใจ
สี่สิบนี่อยู่ในมือเนี่ย สี่สิบพอดีเลย โอ้ยิ่งกว่าแชมป์โลกครับเนี่ย
สี่สิบ
อืม
แล้วมันจะได้เท่าไหร่สี่สิบอ่ะ
สองพัน
สองพันเข้าใจไหมใช้มันอ่ะมันจะคิดอะไร
อืม
โอ้
ที่แม่พูด
สิบเก้าได้เท่าไหร่อะได้ห้าร้อย
กินให้เป็นเบาหวานเลย
กินให้เป็นเบาหวานเลยนะโอเคตั้งไว้นั่นแหละ
ฮะ ไอ้บอยยี่สิบได้เท่าไหร่
ยี่สิบก็ได้พันหนึ่ง
พัน เออวิ่งงานเหนื่อยเหนื่อยได้พันเดียว
เออ
ไม่เหนื่อยหรอกดินมันยังไม่อยู่ถ้าดินมันอยู่วิ่งง่ายนะ
ยังไงมั้งมันก็อย่างนั้นแหละสเต็ปมันอ่ะถ้าไม่มีคนอยู่ด้วยมันเป็นงั้นแหละนิสัยมัน
วันหนึ่ง วันหนึ่งอย่างน้อยต้องได้หกสิบ
เออมันหลดแหละไอ้
สามสิบเที่ยวก็อยู่ได้
ไล่ตรงไหนตรง
หกสิบอะ
กันอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
อืม
มันมีเงินตรงเงินสดแล้วมันไม่ค่อยพูดถึง
ถ้าสองสามคันเนี่ยได้อยู่สองสามคันนี่ร้อยกว่า
ถ้าพี่มาอยู่ด้วย
อันนี้คือ
เที่ยว วิ่งจนล้า
คือตอนนี้คือรถ
มันก็มีเงินสด
เข้าใจไหมว่ารถรถดัมเราเยอะ
ไม่ถ้าไม่ติดถ้าไม่ติดถ่าย YouTube ทำเที่ยวได้อยู่
อ่าก็คือไม่รถดัมเรามันเยอะ
วันนั้นอ่ะ ร้อยหนึ่ง
แล้วแมคโครตักคันเดียว
พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้แยกให้หน่อยเด้อจะให้เทชุดหนึ่ง
กูให้ได้ร้อยเดียว
สามคันเทนี่สิบครบสิบเที่ยวก็ไปสับกันกับ
แต่ต้องคุยต้องบอก
มันต้องทำอย่างนั้นแหละ
สี่คันที่เทวัด
อืม
มันต้องวิ่งสับกันอย่างนี้ก็คือครบสิบออกเลยนะไม่ว่าจะจอดใช้กระบอกใช้กระบะก็ช่างก็คือชุดหนึ่งครบสิบก็คือออกเลย
ต้องบังคับกันอย่างนั้นแหละบอกแล้วมันต้องไปคุยต้องไปดูใหม่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วย
อืม เนี่ยตรงนี้ก็
เพราะไม่งั้นมันจะมันจะเละเทะ
ตรงนี้ก็เทได้แต่ต้องผู้ช่วยคนที่แจกตั๋วเขาก็ให้เทเหมือนกัน
ไม่เอาเอาเอาแค่สองงานนี้ก่อนเอาแค่สองงานนี้ก่อนถ้ารถไถไม่ทันมันก็ค่อยมาเทที่อื่น
อืม
วันนี้ไม่รู้จะจะไปตามตัวทางไหนคนแจกตัวแบบวิ่งเต็มหน้ารถเลย
มันต้องทำเงี้ยก็คือเดี๋ยวจะให้คน
อืม
มันก็จะประมาณว่าเขาจอดบ้านแล้วมันจะล้างล้างนี่ทำเอางั้นเลย
แจกตัวนี่ที่หนึ่งที่นู้นที่หนึ่ง ใช่ตัวเอาใช้ตัวแยกสี
นี่ครับ
แต่เวลาทำงานมันจะเป็น
แยกเลยเด้อแยกเลยเด้อ
ตอนนี้ก็ จะอาบน้ำแล้วครับ เจ้าตาลก็จะอาบน้ำแล้ว
คือชุดแรกอ่ะเข้าฝั่งนี้เทครบสิบเที่ยวออกเลย
มันมีงานหินงานทรายเยอะนะจะบอกให้มันจะใส่หินใส่ทรายเออ
อ้าวสปอตไลท์อยู่ไหน
อืม
แต่ช่วง นี่เรามาจอดเออใช่ใช่จอด กระตุกขึ้นเจ้า
เออเอางั้นแหละเอามาจอดบ้านดีเป็นหลักทุกวันเลยเป็นหลัก
มันจอดอย่างนั้นมันก็ตกไง
นี่ก็จอดนอนกันตรงนี้ครับ
จากทำงานใกล้ๆตรงนั้นแล้วก็พี่ทำด้วย
ก็ไปโค
แล้วไม่เป็นไร
นี่ฮะ
แต่ไม่กล้าเลย
แต่โพอ่ะ
แต่ถ้าไม่ได้อยู่
ถ่ายออกย
มันเอาทรายน้อยทรายห้าหกเที่ยวเลย
อ๋อบรรยากาศยามเย็นครับ ส่งเที่ยวนะครับ ส่งเที่ยว นี่เราน้อยเรานอนไหนวันนี้บนซุปเปอร์เกต หรือว่าซุปเปอร์เกตเท่าแก่เจ้ากลับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามให้
แต่ว่าตอนนี้เดินหาไฟสนาม
ไฟสนามมันอยู่ไหน เอาแล้วไอ้ได้เอาไอ้นี่มาไหมเนี่ยเต็นท์มาไหมเนี่ย
นอนเปลเลย
ฮะ
นอนเปลเลย
อ๋อเปมาอยู่ใช่ไหม เออนอนเปก็ได้
เปลของจ่า
อืม ผูกเปใส่ท้ายรถอ่ะ นอน เฮ้ยมันมีแค่เด้แล้ว มีมีโอ้ยังไม่ได้เอาที่นอนมาเนาะ
ทำไหม
มีแอร์ด้วยเรียบร้อยรอเลย
ครับก็จอดตรงนี้ของผมก็จะจอดโน่นๆเลยครับตรง ทางขึ้นทางลงของอันนี้มันก็ดูโล่งๆมันยุง ไม่มีมีแต่ลมหนาวครับตอนนี้ นี่อันนี้ก็คอกบัว คอกบัวของ ตาแก ครับนี่ เจ้าวาเลนไทน์พรุ่งนี้จะมาไล่น้ำออกครับ บีบน้ำออก นี่พี่ เอ่อ พี่ตีแก แกก็โยนดินลงไปนู่นครับโยนดินไล่บีบ ให้เต็มสระเร็วๆครับนี่เสียดายต้นไม้แนวนี้ครับ ต้นฝรั่งต้น มะนาว ต้นอู้สารพัดหลายอย่างครับ ถมหมดเลย นี่ พรุ่งนี้ก็ ทำงานครับเดี๋ยวผมเอา ตังจ่ายค่าน้ำมันเสียตินก่อนครับวันนี้ ผมเอาน้ำมันเสียตินห้าร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะจ่าย จ่ายค่าน้ำมันให้เสียตินก่อน นี่ครับ รถไถฟอร์ดก็จอดนอนที่นี่ครับคืนนี้ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จะได้ เคลียร์ค่าน้ำมันให้กับเท่าแก่ตินก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ